สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะเราจะมาดูวิธีการแนวคิดของผมนะครับว่า วิธีการและแนวคิดนะครับ ที่มองว่า เราจะหาจุดเข้ายังไงแล้วก็แนวโน้มเป็นยังไงในรอบใหญ่ๆนะเพื่อวางแผนเข้ากันในรอบเล็กก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ นะ โดยการใช้งานนะแนวโน้มหลักก็ใช้ MA 50 นะ ส่วนแนวโน้ม ย่อยนะครับก็จะใช้ MA 9 ด้วยนะครับ หรือ MA 20 ในการ มองนะครับส่วนใหญ่เราจะใช้ MA 20 ในการมองเทรนด์นะ ในรอบของ จังหวะเล็กๆนะ อ้าวเดี๋ยว ผิดเดี๋ยวผมขอแอดเพิ่มนะครับ ตรงนี้เป็น MA 50 เป็นเส้นอ่านแนวโน้มของผมที่ผมใช้ประจำนะ ทุกอย่างครบหมดนะครับเราเห็นครบหมดนะ เรามาดูกันนะ ผมยังใช้ MACD เป็นหลักนะ เรามามองกันก่อนนะครับว่าแนวโน้มเป็นยังไงเนาะแนวโน้มหลักเป็นยังไงณเวลานี้นะครับโดยภาพรวมใหญ่ นะ เราจะเห็นนะครับว่าราคาได้ทำจุด ต่ำสุด นะในบริเวณนี้นะครับ นะแล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ ต่อมาราคาได้หลุดลงต่ำกว่าเส้น MA 50นะ แล้วก็ทำโลไฮที่ต่ำลงมาเรื่อยๆนะ โอเคนะครับตรงนี้เป็นจุดที่เรามองว่าเป็นการสวิงโลไฮนะ อย่างนี้นะครับแล้วก็ได้ทำการนะทำลายแนวนะ ตรงนี้นะครับได้ทำลายแนว ทิ้งเลยนะทำลายแนวทิ้งก็ลงต่อเนาะ ก็แสดงว่าตรงนี้เป็น จุดต่ำสุดที่เกิดขึ้นใหม่ แล้วก็จุดสูงสุดที่ต่ำลงนะครับ จุดต่ำสุดที่ต่ำลงนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสูงสุดที่เกิดขึ้นใหม่นะแต่อันนี้ก็คือจุดที่ต่ำลงโอเคเนาะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ จุดต่ำสุด ตรงนี้นะครับไม่ผ่านนะขึ้นนะแต่ถ้าเกิดว่า สลับตัวลงมาโดยเป็น bearish pattern ก็จะลงก่อนนะโอเคเนาะ เอาแล้ววิธีการเข้าทำกำไร มีกี่รูปแบบหรือจะเข้าแบบไหนยังไงนะครับ เราจะอาศัยนะตอนนี้เรามีแนวโน้มเป็นขาลงโอเคเนาะ แล้วก็มีการพักฐานขึ้นมา rebound trend กลับขึ้นมาเป็นรอบเป็นรอบนะครับ ทุกครั้งที่เกิดการ rebound trend เนี่ยก็จะถูก กราฟก็จะสร้างนะแนวรับขึ้นมาใหม่เสมอถ้าทำลายจุด rebound trend กลับขึ้นไปได้เนี่ยนะ ถ้าลงมาเนี่ย มันก็จะลงต่อก็ได้หรืออาจจะกลับขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ ตอนนี้นะเราจะสังเกตเห็นว่าจุดนี้ ถึงจุดเนี้ยมันเป็นระยะสั้นๆนะครับ โอเคเนาะต่อมาเท่ากับเห็นไหม จุดต่ำสุดตรงนี้เท่ากับตรงนี้นะหรือใกล้เคียงกันนะ นั่นแสดงว่ามันบอกแล้วว่าเราจะมี มันจะบอกเราว่านะครับมีโอกาส ที่จะ อย่างเงี้ยได้สวิงขึ้นกลับไปอย่างนี้ก็ได้แต่ไม่รู้ว่าทำไม่ทำไม่รู้นะจะทำถึงไหนก็ไม่รู้นะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะ แล้วจุดไหนล่ะเป็นจุดที่เราจะมักจะใช้ในการวางแผนเข้าซื้อ ถามว่าเข้าซื้อได้เลยไหมนะในจังหวะแท่งเทียนแบบนี้นะครับ นะในจังหวะแท่งเทียนแบบนี้นะเข้าซื้อได้เลยไหมนะครับ โดยหลักแล้วนะส่วนตัวนะครับหากเข้าซื้อนะครับถ้าเข้าซื้อผมจะต้องรอแท่งนี้ปิดก่อนนะปิดก่อนแล้วก็ย่อลงมานะ ก็ย่อลงมาถึงบริเวณนี้นะครับ แน่นอนเมื่อมันย่อมาแล้วนะถึงบริเวณนี้หรือในกรอบตรงเนี้ย นะในกรอบของ ชุดเนี้ยนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าจุดนี้เป็นจุดเข้าที่ดีนะครับแต่ผมบอกว่าโดยความคิดของผมนะโดยที่ผมใช้นะ ผมก็จะใช้ตรงเนื้อเทียนตรงนี้ ถ้าเป็นไปได้นะ หรือเอาไส้เทียนตรงนี้ก็ได้นะ ที่เกิดขึ้นนะครับ เอาแล้ว SL ล่ะ ถ้าเกิดว่า ราคาไม่หยุดนะหมายถึงว่าเปลี่ยนแท่งมาแล้วราคาตบลงมาเรื่อยๆเนี่ยเราจะยังไม่เข้านะครับ เอางี้ เมื่อเปลี่ยนแท่ง ล่วงลงมา เราจะยังไม่เข้านะไม่ว่าจะลงถึงไหนก็ช่างเราจะยังไม่เข้า นะ ลงมาถึงตรงนี้ อาจจะลงต่อก็ได้ นะลงมาถึงตรงนี้อาจจะเด้งขึ้นไป แล้วก็เด้งกลับลงมาลงอย่างนี้ก็ได้นะครับ ในมุมมองแบบนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เรามาพูดถึงลักษณะการวาง จุดเข้านะ ที่เกิดจากชุดนี้นะทั้งชุดเลยนะ ก็คือเราวางแบบนี้ เมื่อราคานะครับ เปลี่ยนแท่งมากดลง ทิ้งไส้ จุดนี้เป็นจุดเข้า นะใน time frame day เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเข้าตรงนี้เลยนะสมมุติว่าเราบอกว่าเรารับความเสี่ยงได้ เราเข้าตรงนี้สมมุตินะครับเราเข้าตรงนี้ จุด SL ต้องมีแน่นอนนะ ก็เอาตรงนี้เลยก็ได้ อันนี้คือการลดความเสี่ยงนะครับ เพราะว่ากราฟจะอยู่ใต้เส้นถ้าเกิดว่าอยู่ดีเปลี่ยนแท่งมาปุ๊บทุบรูดลงมา แตะตรงนี้ โอเคเนาะเราพูดถึงกรณีที่ราคาปิดแท่งเทียนเป็นแบบนี้ เต็มแท่งอย่างนี้นะครับณวันพรุ่งนี้นะ โอเคเนาะจะเป็นแบบนี้ตานี้นะสมมติว่าสิ่งที่เราคาดการณ์นะ มันเป็นความจริงนะมันดันเผอิญโชคดี นะ สามารถที่จะนะครับ สามารถที่จะขึ้นได้นะ เปลี่ยนแท่งมากดลงนะกดลงแล้วก็เด้งกลับ สมมุตินะมันดวงดีโอ้โหเราดวงดีมากเลยนะเด้งกลับ เราก็จะได้ตรงนี้ เราเข้าตรงบริเวณนี้นะครับตรงนี้เราจะเข้าหรือไม่ก็ตามนะ ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าขึ้นมาตรงนี้มีโอกาสขึ้นต่อหมายถึงว่าเปลี่ยนแท่งมาเป็นกำไรได้ นะอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้ดีกว่า ต่อมานะถ้ามันขึ้นได้นะครับถ้าราคามันขึ้นได้นะ เรามองในมุมของขึ้นก่อนนะ กราฟมีแนวต้านตรงไหนมั่งนะหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ ก็ต้องมาตรงนี้แทนนะ น่าแสดงว่าเรามีนะ เรามี TP รอบสั้นๆนะอยู่ในบริเวณนี้ ทั้งหมดนะครับ โอเคเนาะถ้าขึ้นได้นะกราฟอาจจะขึ้นสวิงตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะ อันเนี้ยแล้วก็ขึ้นต่ออันนี้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้อย่างนี้ก็ได้นะหรืออาจจะขึ้นเลยจากการเปลี่ยนแท่งปุ๊บก็ ไม่ย่อแล้ว อาจจะย่อแป๊บเดียวนะ ก็คือขึ้นนั่นแหละระหว่างแท่งนะเอาประมาณนั้นนะ ตอนนี้ ถ้าเกิดว่านะครับ ราคาลงมานะแล้วหลุดลงนะ หลุดลงจากแนวนี้นะ น่าแสดงว่ากราฟนะครับมีโอกาสสวิงตัวลงอีกรอบหนึ่ง นะตรงนี้ นะ แสดงว่ากราฟมีโอกาส สวิงตัวลงอีกหนึ่งครั้งก็ได้นะถ้าหลุดลงจากแนวเส้นนี้ก็ได้หรือตรงนี้ แล้วก็จะมาทดสอบนะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ และสุดท้ายเลยแน่นอนต้องมาทดสอบ demand นะ ตรงนี้นะ เป็นได้หมดเลยนะครับสำหรับถ้ามันจะลงหรือมันจะดีดลงหรือจะสวิงลง ผมไม่รู้ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในกรณีที่ขึ้นเราวาง TP รอบไว้แถวนี้ก็ได้ นะเพราะว่าตอนนี้ ด้วยความที่อุปทานราคานะ ได้ยกทำการยกโลยกไฮต่ำลงนะอันนี้คืออย่างที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ เมื่อราคาปิดบวก นะเมื่อราคาปิดบวกนะ ทางนี้ปิดเป็นบวกไปดูเทรนเล็ก ต่อมาเรามาดูว่า MACD นะ MACD ของเราเป็นยังไงนะ MACD อยู่ในโซนที่มีโอกาสขึ้นหรือ ขึ้นไปได้อีกแท่ง2แท่งแล้วตบลง หรือจะไหลเทรนขึ้นไปเลยก็ได้นะไปหาตรงนี้เลยก็ได้นะครับหรือจะดีขึ้นในวันพรุ่งนี้เลยก็ได้ ไม่สามารถตอบได้ว่าจะทำอะไร แต่มีโอกาสทำเทรนขาขึ้น 1-2 แท่ง ก็ได้หรือ หลุดลงแล้วทุบลงยาวเลยนะลงมาหาแนวต้าน แนวรับแนวต้านต่างๆนะครับ และเกิดแท่งเทียนแสดงการกลับตัวก็มาดู ว่าถ้าเกิดแท่งเทียนแสดงการกลับตัว แล้วใน MACD เป็นยังไงนะ โอเคเนาะประมาณนี้นะครับ อันนี้เรามาดู RSI นะครับ เข้าเขตนะตอนนี้เข้าเขตที่59และก็กราฟอยู่บนเส้น MA 50โดยหลักแล้วในวิธีนี้ มีโอกาสที่จะ rebound trend กลับขึ้นไป โดยมองรอบสั้นไว้แค่ตรงนี้ เป็นระยะที่มีโอกาสมากสุดนะ ระยะที่มีโอกาสที่ ขึ้นไปอีกก็สูงขึ้นไปอีกนะครับที่มีโอกาสที่จะเข้าถึง หรือไปถึงนะก็ประมาณนี้นะ ถามว่ากราฟมีโอกาสลงและกลับตัวขึ้นไปได้ไหมก็ได้นะครับ ก็ลงมาตรงนี้นะอาจจะดันกลับขึ้นไปเรื่อยๆนะสวิงตัวเนี่ย เด้งกลับขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็คลิปของเหรียญนี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไป เอาอีกเหรียญหนึ่งต่อไปนะครับสวัสดีครับ